วิถีชีวิตของชาวล้านนา มีความเป็นมาอันยาวนานสืบเนื่องกันมาหลายร้อยปี แต่ละยุคสมัยมีการรวบรวมคนพื้นถิ่นที่หลากหลาย จนมาตั้งถิ่นฐานเป็นปึกแผ่น แม้จะมีการโยกย้ายด้วยเหตุปัจจัยด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สงคราม หรือการย้ายถิ่นฐานเพื่อทำการเกษตร และการอยู่อาศัย โดยคนล้านนาในแต่ละพื้นที่ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ทั้งด้านสังคม ประเพณีและวัฒนธรรม รวมไปถึงวิถีชีวิตที่มีความเรียบง่ายและโดดเด่น ชาวล้านนาให้ความสำคัญต่อการเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และบุคคลที่ควรค่าแก่การเคารพนับถือ เช่น การบูชาทางพระพุทธศาสนา และการคารวะครูหรืออาจารย์ โดยสิ่งของที่ใช้ในการเคารพบูชาแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และครูบาอาจารย์ ตลอดจนผู้สูงศักดิ์ที่เคารพนับถือ เรียกว่า เครื่องสักการะล้านนา 5 ประการ
พูดถึงเรื่องของเครื่องสักการะแบบล้านนานะครับจะเป็นเครื่องประกอบในพิธีกรรมต่างๆนะครับอย่างเช่นเครื่องสักการะที่ใช้ในงานบวชหรือว่าเป็นการเสกซ่อมย้อมยกนะครับหรือว่าพุทธาภิเษกอันนี้ก็จะใช้เครื่องสักการะแบบล้านนาของเราจะใช้ในพิธีกรรมต่างๆนะครับและก็นอกจากนี้ก็จะใช้ในการสักการะบุคคลบอกว่าจะเป็นการสักการะพญาเจ้าเมืองหรือว่าพระเถระชั้นผู้ใหญ่หรือว่านำไปเป็นพุทธปูจาเป็นการปูจากุณพระพุทธเจ้าเนี่ยความสำคัญของเครื่องสักการะมันจะอยู่คู่กับพิธีกรรมตราบใดที่พิธีกรรมเนี่ยยังมีอยู่แบบว่าจะเป็นการบวชก็ดีพุทธาภิเษกพุทธปิมปาสารูปเจ้าอย่างต่างเนี่ยก็ยังจะต้องมีใจอยู่ล้านนา8จังหวัดภาคเหนือเนี่ยก็ต้องได้ใจเหมือนกันเพราะมีความเชื่อสังเกตได้ง่ายเลยจะใช้ในพิธีกรรมของประเพณีปีใหม่เมืองจะมีการสักการะดำหัวกู่เจ้านายไฟเหนือหรือผู้ว่าราชการต่างๆเขาก็จะนำเอาเครื่องสักการะเนี่ยไปใช้ในพิธีการนั้นเป็นการยกย่องให้เกียรติอันสูงสุดแล้ว
โดยเครื่องสักการะล้านนา 5 ประการนี้ เป็นเครื่องหมายของการแสดงความเคารพสูงสุดของชาวล้านนา มักพบเห็นได้ใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน และพะเยา ซึ่งมีประวัติศาสตร์ที่มีความเป็นมาอันยาวนาน นับพันพันปี
ต้นกำเนิดแล้วเราจะต้องอิงจากเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาความเป็นมาของล้านนาเฮาอาณาจักรล้านนา8จังหวัดภาคเหนือตอนบนอาณาจักรที่เก่าแก่ที่สุดนี่ก็เจียงแสนโยนกนาคพันธ์ต่างๆนะครับก็อิงประวัติศาสตร์มานั้นศาสนาพราหมณ์จะมาก่อนพุทธศาสนาการเซ่นสรวงบูชามีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาหรือว่าพิธีกรรมต่างๆนะครับสามารถจะนำเอา เครื่องสักการะหมู่นี้น่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบกันมาเรื่อยๆ มาอยู่ที่เครื่องสักการะที่เราเคยหันณปัจจุบันนี้ 5 อย่าง แต่ละชุมชน แต่ละท้องถิ่น แต่ละพื้นที่สืบทอดสืบสานกันมารุ่นสู่รุ่น แล้วก็มาพัฒนารูปแบบไปเรื่อยๆ การที่ได้สืบทอดสืบสานภูมิปัญญานี้นะครับ ดาเครื่องประกอบพิธีกรรมต่างๆ เครื่องสักการะแบบล้านนา ผมก็ได้รับการถ่ายทอดจากแม่ครูจันทร์พลอยนะครับ วิจิตราหรือว่าพวงย้อยแก้วนะครับ ฮักษาและจะสืบทอดไปเรื่อยๆ ตามเจตนารมณ์ของแม่ครูนะครับ ที่เปิ้นได้หื้อเฮาไว้ หื้อมันกู้กับบ้านเฮาเนี่ยเมินๆ
การที่ชาวล้านนาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติ จนเรียงร้อยควบคู่มากับวิถีชีวิต ผสมผสานเข้ากับการดำรงชีวิตประจำวันอย่างแยกไม่ออก ดังจะเห็นได้จากการนำวัสดุจากธรรมชาติ มาประดิษฐ์ตกแต่งเป็นเครื่องสักการะลักษณะต่างๆ ได้อย่างปราณีตและสวยงาม แฝงไปด้วยความหมายที่ดี ทั้งยังแสดงถึงความคิดที่ลึกซึ้งของชาวล้านนา ที่ถูกถ่ายทอดและสั่งสมมาจนกลายเป็นภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น ส่งผลให้ประเพณีและพิธีกรรม มีการแปรเปลี่ยนอย่างไม่หยุดนิ่ง จึงเป็นสาเหตุของการประดิษฐ์คิดค้นวิธีการใหม่ๆ เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตในปัจจุบัน เช่นเดียวกับเครื่องสักการะที่มีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับการใช้งานมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงอนุรักษ์รักษาองค์ประกอบที่สำคัญไว้ เช่น หมาก เทียน ขี้ผึ้ง หรือดอกไม้ เพื่อให้คงอยู่คู่กับพิธีกรรมของชาวล้านนาสืบไป
ในโบราณหรือว่าสมัยก่อนเนี่ย เปิ้นจะใจ๊ของตี้มันมาจากธรรมชาติ เช่น ต้นกล้วย ใบป๊าว พืชพันธุ์ต่างๆ ดอกไม้ต่างๆ ตี้อยู่ใกล้ตั๋ว ณ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนรูปแบบ ไม้แกะสลักก็ดี เป๋นเหล็กทำเป๋นต้นขึ้นมาก็มี ก๋านใจ๊เครื่องจักสานเข้ามา มันก็เปลี่ยนรูปแบบไป ทำหื้อมีความคงทนขึ้น เป๋นก๋านยืดอายุในก๋านใจ๊งาน ถ้าหลักๆ แล้วก็จะมีอยู่ห้าต้น จะมีหมากสุ่ม หมากเบง ต้นเผิ้ง ต้นเตียน ต้นดอก ส่วนประกอบของเครื่องสักการะห้าอย่างนะครับ นำเอาไปใจ๊ได้แต๊ อย่างเช่น คนโบราณเนี่ยเปิ้นจะกิ๋นหมากเมี่ยง กิ๋นปูเนี่ย เปิ้นก็จะนำไปกิ๋นไปใจ๊แต๊ เตียนก็เอาไปต๋ามปู๋จาได้ ขี้เผิ้งเปิ้นก็จะเอาไปใจ๊ในก๋านสีเตียน เป๋นเตียนปู๋จา จะมีก๋านเขียนไส้เตียน เป๋นติ๊บประมนใส่เข้าไป แล้วก็มีก๋านปู๋จา มันก็มีความเจื้อส่วนของพิธีกรรมนั้นๆ ในส่วนของต้นมันจะเหมือนเดียวกั๋นหมด กาบของต้นกล้วยเนี่ยผ่าแล้วก็เอามาพันเป๋นต้นขึ้นมา มีฐานรองนะครับ แล้วก็มีหลักเป๋นหลักตั้งขึ้นไป แล้วก็จะมีก๋านนำเอาส่วนประกอบต่างๆ หมากสุ่มจะเป๋นหมากไหม หมากไหมนี่เปิ้นจะเป๋นหมากแห้งตี้เปิ้นเอามาเสียบเป๋นเส้นยาวๆ เปิ้นฮ้องว่าหมากไหม เฮาก็จะใจ๊หมากไหมจ๋ำนวน 12 เส้น นำมาประกอบเป๋นหมากสุ่มขึ้นมานะครับ อย่างหมากเบงเนี่ยมันก็จะมีหมากเป๋นหน่วย จะมีอยู่ 21 ลูกนะครับ นำเอามาทำเป๋นส่วนประกอบ แล้วก็มีต้นประกอบขึ้นมา กำไหว้กุณหลวงเนี่ยจะมีก๋านบันทึกว่า คุณของบิดาเนี่ยจะมีอยู่21นะครับ แล้วก็คุณของมารดาจะมีอยู่ 12 อันนี้ก็จะมีความหมายอยู่ในตั๋วของเปิ้น ถ้าเป๋นต้นดอกก็เอาใบเล็บครุฑมีคุณลักษณะอุ้มน้ำ บ่เหี่ยวง่าย เฮาก็จะนำใบเล็บครุฑมามัดตัดหื้อเป๋นพุ่ม แล้วนำเอาดอกไม้ บ่ว่าดอกเกตวา ดอกมะลิ ดอกจุมปี ดอกจุมปาตี้มีกลิ่นหอมต่างๆ เนี่ยมาแซมมาเสียบไว้นะครับ ก๋ายเป๋นต้นดอก ต้นเผิ้งก็คือเอาแผ่นขี้ผึ้งเนี่ย จากขี้ผึ้งเป๋นแผ่นเนี่ย เอามาตัดมาแป๋งขึ้นเป๋นดอก แล้วก็นำเอามากรอบเข้าไปปักเป๋นไม้เป๋นพุ่มขึ้นมา ประกอบขึ้นเป๋นต้นเผิ้งนะครับ ต้นเตียนเฮาก็จะมัดเตียนกู้ ก็เหลา เปิ้นฮ้องว่าฝอย ซึ่งเป๋นไม้บงก็ดี ไม้ซางก็ดี ขูดผิวเกิดเป๋นฝอย เฮาจะนำเอามามัดกับเตียนแล้วก็ปักได้ ต้นเตียน ต้นเผิ้งก็ดีนะครับ เป๋นก๋านปู๋จาบุญคุณของพระพุทธเจ้า ก็จะมีพระปัญญาธิคุณ บริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณในสามอย่าง แล้วก็จะมีก๋านปู๋จาพระธรรมและพระวินัยของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็จะเรื่องของก๋านนำเอาไปถวายพระพุทธปู๋จานะครับ เพราะฉะนั้นก๋านศึกษาตี้เฮาจะทำเรื่องเครื่องสักการะนี้หื้อมันยั่งยืน จะต้องหื้อเป๋นอาชีพได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากฝากหื้อว่า ใจ๊หื้อถูกต้อง แล้วนำเอาไปต่อยอดหื้อเกิดประโยชน์หื้อสูงสุด อันนี้ก็จะถือว่าเป๋นประโยชน์หื้อสูงสุด แต่ละฝ่ายได้รับผลประโยชน์เหมือนกั๋นหมดนะครับ ขอบคุณครับ
นับจากอดีตกาลสู่ปัจจุบัน มรดกแห่งภูมิปัญญาของชาวล้านนาในอดีต ได้สืบสานจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านเวลานับพันพันปี สืบทอดมาสู่ชนรุ่นหลัง แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงไป ทำให้รูปแบบการทำเครื่องสักการะล้านนาเกิดการปรับเปลี่ยน เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนล้านนาในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปตามกาลเวลา คือการยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนความศรัทธาที่มีต่อทางพระพุทธศาสนา และการแสดงออกถึงความเคารพบุคคลที่ควรค่าแก่การนับถือ โดยเครื่องสักการะไม่เคยเสื่อมคลาย โดยเครื่องสักการะล้านนาสามารถพบเห็นได้ในพิธีกรรมทางศาสนา และพิธีกรรมสำคัญต่างๆ ทางภาคเหนือ ทำให้บรรยากาศและมนต์เสน่ห์แห่งล้านนายังไม่เสื่อมคลายไปตามกาลเวลา เครื่องสักการะล้านนาจึงเป็นหนึ่งในมรดกทางภูมิปัญญาที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ สืบสาน และเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักแก่คนรุ่นหลังสืบไป